ปลาอยู่ไส
คู่กันแล้ว
บ่เห็นถางปลาอยู่ไส
ฮะ
ถางปลาอยู่ไส
สองขัง
โอ้ยอาจารย์
ท้องนั่น
ไป ร้อยเอ็ดมาได้รอบนึงแล้ว
ไป
อาจารย์ไปเฮ็ดเวียกมาได้รอบนึงแล้ว โอ้ยผมก็เห็นยายแพงนี่แหละมันนั่งเคี่ยวหมากอยู่นี่ ดีใจบอกกลับมาฮอดบ้านแล้ว
ดีใจเราได้จากวัด
เฮ้ยแม่นบ่เนาะขึ้นฮอดแต่บ้าน
ผู้ขาก็
อืม
มันเฮ็ดง่าย
ฮะ
มัดเล็ก คือเบิ่งมัดเล็ก คนบ่มีก็ บ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นบ้าน
เอาก็ไปสอนเขาตัวเนาะไผสิเฮ็ดว่าเปลี่ยนบ่มีผู้ใดเป็นแต่เกิดเด้
เออแม่นอยู่วันนี้เพิ่นบอกสอนก็สอนผู้เป็นก็เป็นผู้บ่เป็นก็บ่เป็น
อืม
ผู้ขาสอน อันโม หมวด คู่รักแม่ไฟ สอนเพิ่นเนี่ยอันเพิ่นแตกมานั่นเห็นบ่พะนะว่า อันนี้ก็เลยสอนผู้เป็นก็เป็นผู้บ่เป็นก็บ่เป็น
มื้อวานนี่
เลย
ย้านบ่ฮอดบ้านติรถตู้ก็บ่ลง
บอก
เขา
ถ้าที่หกทุ่มเนาะ
เขาก็บ่กินอันนำเขาย้อนว่าย้านย้านเขาเจ้าปล่อยถิ่มกลางทาง โอ้ย
บ่บ่กินอีหลี
อืม
เกินฝนตกวันมาเฮาสมาแห้งคักแท้
เออก็เจ้าตกซุมื้อตกเช้าตกแลงตกค่ำกลางคืนบ้านเฮาแห้ง
คือว่างั้น หลวงตาดอนโทรมาหาอันคู่ ไฟวัน
เออ
หกอันว่าถ้าถึงหกทุ่ม ท่านเลยลงจาก ศาลาอยู่พนะ
อืม
ถ้ากันเราเกียงสิมุ้งไปนะ
อืมแม่นเขาเจ้าเฮ็ดโครง
คือว่าสิมุ้งแล้วเลย
ขึ้นขึ้นเครื่องให้มันแล้ว
มุ้งมือนี้กันแล้วผู้ข่าว่า
อืม
ได้ไว้ได้ว่าทหารทหารเขาก็มีได้ตาอันนุ่มๆแน่นๆเนาะเขา
เอาก็ไวแล้ว เออ
ขึ้นไว้ ไปไว้มาไว้กันนะ
แม่น
สิบ่โดนดิ คือว่าคันบ่แอม คือว่าที่อันได้ถวายไว้ไว้อยู่ดีผู้ข่าว่า
อืม
ที่ออกก้อนพรรษาจำผมเลยคือว่าอยู่เดี๋ยวนี้
อืมออกก่อนพรรษาหนึ่ง
เออออกก้อนพรรษาก็ขักสะเบิงเลย
มื้อ มื้อนี้ก็เพิ่นสิมุ่งแล้วล่ะบ่มื้อนี้ แม่น
ของมัดเล็กเอ่อมัดง่ายได้ไว้
พ่อใหญ่กอ
ตักตัด
มื้อวานนี่ บ่ลงฮอดรถตู้ย้านเขาเจ้าปล่อยถิ่มกลางทาง
เสียสองสามผืนว่าเห็นหรือเปล่า
บ่
บอกกับอันหน่อยว่าว่าอยากมาไว้ลูก
แล้ว
โอ้ย่างเกาะอยู่ข้างรถอ่ะ
โอ้ยกันผู้นี้ว่าไปว่าอันนั่นอยากสร้างวัดมองไงว่ามันคักอยู่
โอ้ย โอ้ว่ามันคัก
แต่ว่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายวัดนี่บอกตรงๆเลย
โอ้วัดนี่เฮ็ดง่ายดีเมืองจันทน์นี่อืม
คนบ่รู้จักกันออกมาเขาเองเอิ้นแต่โคกโคกอยู่จะไหลกว้างผู้วัดไปน้ำมันว่า
อืม อืม อืม
เจ้าเขาคือรู้จักเจ้าหมดบ้านหมดเมืองขนาดจักหรือ
อืมโอ้ยยายแพงดังคือยังนี่เออบ่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักยายแพง <laughs> เอาไปละ
คันคันว่าไปเพชรบูรณ์ก็คือกัน
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้ว หมดแล้ว
ไป